เออสวัสดีครับ GUNPLA CREATOR นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนี่ครับผม High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม Banshee Norn นะครับผม Destroy Mode นะครับ ตัวนี้เป็นร่าง Psycho Frame นะครับ ของค่าย DABAN นะครับผมเป็นกล่อง restock นะครับ ที่ปกติตัว DABAN เนี่ยเขาจะมีโลโก้ DABAN อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่อง re ก็น่าจะได้เป็นตัวที่ re มาใหม่นะครับผม ตัวนี้ผมได้มาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ผมไม่เคยประกอบงาน GHD ของค่าย DABAN มาก่อนนะครับ นี่เป็นตัวแรกของผมเลยนะผมผมอยากจะรู้ว่างานจีนไซส์ HG กับงานจีน เอ็ม จี เนี่ยคุณภาพพลาสติกหรือการประกอบหรือว่าอะไรทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันจะดีเหมือนกับพวก เอ็ม จี หรือเปล่านะผมก็เป็นตัวแรกเลยครับผมที่ผมได้ลองประกอบดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู box art แล้วก็ไปดูแผงกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย เอาละครับเรามาดู art box กันนะครับผม art box ตัวนี้ก็จะเหมือนของลุงBANDAIเลยนะผมเพียงแค่มันไม่มีโลโก้ของ DABAN แล้วก็ด้านข้างก็เหมือนเหมือนหมดเหมือนก๊อปมาเลยครับแล้วก็ด้านหลังก็อย่างสวยเลยครับผมนี่ฮะด้านหลังก็มีสกรีนทำด้านหลังมาสวยเลยครับด้านข้างนี่ก็มีอาวุธบอกลูกเล่นต่างๆนะครับ นี่ด้านข้าง ตรงนี้กากมากนี่นี่ ไม่มีไม่เขียนคำว่า HG นะครับผมแต่บอกสเกล นี่ อ่าบัญชีนอนะครับผม อ่ะลองมาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับผมตามสไตล์ DABAN ครับ DABAN เขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ ดึงออกมาปุ๊บแผงไอตัวแผงจะอยู่ข้างหลังนี่ อันนี้เป็นหน้ากล่องตัวแผงจะอยู่ข้างหลัง นี่ฮะอันนี้คือทำเหมือนกับกล่องใหญ่เลยนะครับผมทำเหมือนพวกไซส์ เอ็ม จี เลยนะครับผม เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโหว้าวอ่ะเห็นครั้งแรกแล้วว้าวเนี่ย แผงดีเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับผมดูคร่าวๆก่อนว่าในกล่องได้อะไรมาบ้าง เอาละครับเรามาดูคู่มือกันก่อนนะครับผมคู่มือนี่ก็ก๊อปของมันของBANDAIมาเป๊ะๆเลยนะครับผม สวยสดงดงามมีโลโก้นะครับหน้ากล่องไม่มี ด้านหน้าด้านหลังว้าวเนี่ยฮะ นี่คู่มือก็มีสีมาให้ครับแล้วก็ ทำเหมือนของBANDAIเลย การประกอบก็ไม่ได้ยากครับดูละไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ นี่ การประกอบไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ คู่มือคร่าวๆนะครับผม อ่ะโอเค เรามาดูสติกเกอร์ฟอยล์กันเลยกันดีกว่านะครับผมสติกเกอร์ฟอยล์ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ ถือว่าดูดีใช้ได้นะ ตัดเติดอะไรเป๊ะเป๊ะ ถือว่าทำออกมาดีนะครับสติกเกอร์ฟอยล์อ่ะใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะ ผมจะเริ่มจากแผงที่มันเป็นแผงใสก่อนนะครับผมแผง Psycho Frame นะครับ พวกแผงใสเนี่ยมันจะได้มาสามแผงนะฮะนี่ให้ดูแผงสีนี้ก่อน ตัวนี้ได้เป็น Action Base สีใสค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แล้วก็นี่ทำออกมาได้ได้ดีเลยนะครับผม DABAN โมเดลครับ มีโลโก้ของตัวเอง นี่ก็เป็นโล่นะฮะ detail ค่อนข้างดีเลยนะ งาน HG เนี่ย แผง runner ใสเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยครับของ DABAN แต่ก็มีรอยให้เห็นนะ เห็นไม่รู้เห็นหรือเปล่ารอยแวบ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 เนี่ย รอยทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยอ่ะอันนี้ก็แผง Psycho Frame นะครับผมนี่ ดู detail ครับ detail อย่างสวยครับ นี่ดู detail นี่ผมไม่เคยต่องาน high grade เลยนะผมของโมจีนเนี่ย ส่วนใหญ่จะต่อแต่ของพวก เอ็ม จี ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย แต่พอมาเจอแบบนี้ผมก็ว่ามันโอเคเลยนะ ใช้ได้เลยอะถ้ามันก๊อปของลุงมาทั้งหมดนี่ก็ลุงก็ลำบากแน่เลยนะครับผม นี่ นี่ฮะ เหลืองทองค่อนข้างที่จะกากมากเลยนะครับ มัน คือมันก็ดีในระดับหนึ่งอะดู detail ตรงนี้ detail นี่คือ detail ครับ ตัวพลาสติกก็จะมีลายบ้างนะครับเล็กน้อย detail ตรงนี้ครับ ตรงปกคอมันเนี่ย อืม ก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆให้เห็นนะครับ ถือว่าได้อยู่ครับ มาดูแผง พี ซี บ้างนะครับผม พี ซี ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มเลยนะผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม แต่ตอนประกอบนี่จะเป็นยังไงไม่รู้นะ ตอนยัด แต่ตอนนี้คือมันโอเคอะพลาสติกค่อนข้างดีเลยครับ พี ซี อ่า นี่ฮะ อันนี้เป็นเกาะโล่นะครับผม แบนชีนะครับผม detail ค่อนข้างดีครับ ค่าย DABAN ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ ผมว่าพลาสติกเนี่ยหลังๆมาเนี่ยงานจีนมันดีขึ้นเรื่อยๆ detail แล้วก็สีนะครับผม ผมว่าสีโอเคนะ ได้มาแค่สี่สี่แผงเองอะ เนี่ยได้มาไม่มากครับพวกนี้ นี่ก็เป็นแผงหน้าอก นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆค่อนข้างเยอะนะฮะ ทรมานนิ้วอีกแน่นอนครับผม นิ้วใหญ่ๆอย่างผมเนี่ย ไปดู detail ใกล้ๆนะครับผมเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้หรือว่าหลายๆคนอยากจะลองนะครับผม ก็ลองดู คลิปนี้ได้นะครับผม ประกอบการตัดสินใจนะครับ กระโปรงนะฮะ ผมว่าดีอ่ะงานใช้ได้อยู่ครับในระดับหนึ่งดู detail ของเขาความคมของร่องความลึกของร่องก็ใช้ได้นะครับผม จะเป็นสีนี้ นี่ จะออกสีเทาๆนะครับผมสีเทาๆนี่ดูเท้า detail เท้า detail กระสุนนะฮะ detail ปืน นิ่มเออดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะนี่ครับชิ้นเล็กๆน้อยๆเพียบเลย อันนี้ก็เป็นส่วนใบหน้านะครับผม ใบหน้านี่ งานชิ้นเล็กๆน้อยๆนี่เพียบเลยนะครับผม ยูนิคอร์น อ่ะอีกแผงหนึ่งเป็นแผงสีดำนะครับนี่ backpack นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้นี่ก็เป็นส้นเท้านะครับผมนี่ก็เป็นเท้านะครับ ปลายเท้า สีดำสวยนะผมว่าดำอย่างเงี้ยสวยดีก็ไม่มีอะไรครับผมสำหรับแผงก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปประกอบกันดูนะครับว่ามีปัญหาส่วนไหนบ้างหรือเปล่านะครับผมกับค่าย DABAN สเกล HG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ นะครับผมไปกันเลย เอาละครับหลังจากที่ประกอบเจ้า Unicorn Banshee ของค่าย DABAN ในไซส์เกรด HG นะครับผมก็รู้สึกว่ามันสวยนะถ้าพูดถึงเอาข้อดีก่อนเลยแล้วกันพูดถึงข้อดีเนี่ยผมว่ามันสวยครับแล้วก็สีค่อนข้างสวยตัวพลาสติกสีที่เป็น Psycho Frame ก็ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ตัว detail เขาก็ค่อนข้างเยอะครับผมชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะกันนะครับผมให้อาวุธมานะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับโล่ของ Banshee แล้วก็โล่แบบธรรมดาด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยน่าจะก๊อปลุงมาทั้งดุ้นเลยแหละครับผมแต่ได้มาในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมของแท้เนี่ยของลุงเนี่ยน่าจะประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับผมก็ถูกกว่ากันครึ่งนึงครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมือนของลุงแน่นอนเพราะผมเคยประกอบยูนิคอร์นของ BANDAI มาแล้วนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยครับผม Banshee ของ DABAN เนี่ยข้อเสียเลยนะครับผมอยากจะบอกเลยนะผมว่าหนึ่งนะครับผมตัว พี ซี มันค่อนข้างห่วยเลยครับผมตัว พี ซี เนี่ยที่เป็นจอยเนี่ยพอยัดเข้าไปปุ๊บฝืดนะครับอย่างแขนเนี่ยบิดขึ้นบิดลงเนี่ยยากมากเลยต้องใช้สองมือช่วยในการบิดนะครับคิดดูนะครับปกติเราหมุนแขนหมุนมือเราใช้แค่มือเดียวแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยต้องใช้ถึงสองมือเพื่อที่จะให้มันหมุนได้นะครับแล้วก็ตัว ข้อต่อตรงขาข้อต่อตรงแขนแล้วก็ตรงมือเนี่ยฝืดมากๆครับผมฝืดที่สุดเลยนะผมแต่ข้อต่อตรงระหว่างกระโปรงกับตัว ต้นขาเนี่ยให้โคตรหลวมเลยครับผมก็แปลกดีเหมือนกันอย่างเท้าเนี่ยบอลจอยเท้าเนี่ยฟิตมากเลยแต่ไอ้ตรงต้นขาเนี่ยโคตรหลวมเลยครับผมก็ข้อเสียมันนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะครับผมที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แถม beam saber มาให้ ผมก็งงเหมือนกันครับไปไล่ดูในคู่มือเนี่ยมันไม่มี beam saber มาให้จริงๆครับผมเจ้าตัวยูนิคอร์นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมไม่แน่ใจว่ายูนิคอร์นตัวอื่นๆบางตัวที่ผมเคยรีวิวไปก็ไม่มี beam saber มาให้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็ตัวนี้ก็ไม่แถม beam saber มาให้นะครับผมในส่วนของชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะที่ผมบอกอ่ะมันมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยหลุดร่วงง่ายนะตรงหัวไหล่เนี่ยหลุดง่ายมากเลยจัดท่าจัดทางก็หลุดร่วงง่ายแต่แปลกนะครับเขาไม่หลุดนะตัวนี้ใส่เขางัดเข้างัดออกยังไงเขาก็ไม่หลุดนะครับผมเออแต่ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆอย่างหลังกระโปรงว่าเป็นตรงหัวไหล่ที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยครับผมตรง Psycho Frame เนี่ยมันหลุดบ่อยมากเลยครับผมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ ตัวยูนิคอร์นเนี่ยครับผมก็คือเอวนะครับผมเอวหลวมมากเอวหลวมแบบเลวร้ายเพื่อนๆคือจับถ้าเกิดจับขาแล้วก็ยกขึ้นมานี่คือเอวร่วงครับผมคงจะหนัก backpack เลยนะผมว่าแล้วไอ้เรื่องของน้ำหนักเนี่ยพอถือโล่ใหญ่ปุ๊บนะเอียงเลยอะเนื่องจากเอวมันอ่อนใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยดูมันเอียงเนี่ยจัดท่าไม่ค่อยเท่นะเพราะมันเอียงเอียงจริงๆอ่ะเอียงแบบเลวร้ายมากอ่ะแล้วก็ในส่วนของมือเนี่ยผมอยากจะบอกเลยครับดึงเข้าดึงออกโคตรยากเลยครับผมเวลาจะเปลี่ยนมาถืออาวุธเนี่ยลำบากจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็การประกบไม่ต้องพูดถึงครับงานจีนครับปวดนิ้วใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังต้องควานนะครับเพราะว่ามันประกบกันไม่สนิทนะครับผมจะสังเกตได้ว่าส่วนข้อพับแขนเนี่ยมันประกบไม่ค่อยสนิทเพื่อนๆมันก็จะอ้าออกจากกันตลอดเลยนะครับผมนี่ก็เป็นข้อเสียทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าตัว Gundam ยูนิคอร์นแบนชีตัวนี้นะครับผมแต่โดยรวมนะครับผมความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะถ้าเกิดได้ในราคาที่มันแพงกว่าห้าร้อยแบบนี้ผมไม่เอานะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่ามันสวยนะสวยกว่า HG ทั่วไปอ่ะเพราะว่า detail มันเยอะโดยรวมแล้วผมว่าสามร้อยห้าสิบผมว่าโคตรคุ้มเลยครับตัวนี้เนี่ยยังไงก็เพื่อนๆเอาไปลองตัดสินใจดูนะผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมนะผมเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe และกดติดตามให้กันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย